เปิดดวงปีนักษัตรประจำเดือนกันยายน 2568 สำหรับดวงชะตาที่เกิดในสองนักษัตร คือคนที่เกิดปีมะเมียและปีมะแม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงปีเกิดหรือว่าปีนักษัตรที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เป็นการดูดวงอย่างง่ายที่ใครก็เช็คดวงกันได้ทุกเดือนครับ เพราะเราทุกคนรู้ปีเกิดของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งจะดูง่ายกว่าราศี โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้วันเกิดหรือว่าเดือนเกิดของตนเอง แต่รู้ว่าเกิดปีอะไร นักษัตรไหน ก็มาเช็คดวงกันได้ครับ ผมทำออกมาทั้งหมด 12 ปีนักษัตรด้วยกัน ตั้งแต่ปีชวดไปจนถึงปีกุน โดยแต่ละคลิปจะแบ่งเป็น 2 ปีเกิด รวมทั้งหมด 6 คลิปด้วยกันครับ เราไปดูคำทำนาย 2 ปีนักษัตรหรือว่าปีเกิดสำหรับคลิปนี้กันเลยครับ เปิดดวงปีมะเมีย ทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 กันยายน 2568 ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน เรามาพูดกันถึงเรื่องดวงที่ปรับตัวดีขึ้นอย่างโดดเด่นที่สุดในช่วงระยะนี้กันก่อนเลยครับ ซึ่งนั่นก็คือดวงการเงินและโชคลาภครับ ที่มีความสัมพันธ์กันดี เสริมกันอย่างลงตัวที่สุดในระยะนี้ครับ ก็สืบเนื่องมาจากดาวการเงินที่โคจรสัมพันธ์กับเรือนโชคลาภทำมุมดีกับดวงชะตาในระยะนี้ครับ ก็หมายความว่าดวงการเงินจะเริ่มโดดเด่น ฉายแสงขึ้นมารับกับด้านโชคลาภที่จะเข้ามาดีขึ้น เป็นผลทำให้เดือนนี้การเงินจะคล่องตัว เงินทองจะเริ่มไหลมาเทมา มีทิศทางเข้ามาหาคุณเพิ่มมากขึ้นครับ มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว ซึ่งแล้วแต่ว่าดวงคุณจะได้จากทางไหน จะแตกต่างกันไปตามชะตาของแต่ละคนครับ แต่ก็รับรองว่าเดือนนี้มาแน่นอนครับ เตรียมตัวกันไว้ได้เลย เพราะอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้น ว่าระยะนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เกิดการเคลื่อนย้ายของดวงชะตาขึ้น มีผลมากน้อยแตกต่างกัน แต่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นับจากจุดนี้เป็นต้นไปครับ และที่ตอบรับอย่างดีเกินคาด ก็คือดวงทางด้านการเงินกับโชคลาภนี่เองครับ ที่จะเริ่มปรับเปลี่ยนก่อนเพื่อน เห็นเป็นรูปธรรม จับต้องได้มากที่สุดครับ จะสังเกตได้ว่า 1-2 เดือนจากนี้ ดวงการเงินของคุณจะปรับตัวดีขึ้นมาแบบผิดหูผิดตา ต่างจากที่เคย เงินทองจะเข้ามาดีขึ้น เข้ามาง่าย ไม่ค่อยเจอปัญหาอุปสรรค จะหยิบจับทำอะไร ก็จะส่งผลดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ใครที่ลงทุนลงแรงอะไรไป ก็ไม่เสียเปล่าครับ จะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำ ต้องบอกว่าจากนี้ฐานะการเงินจะปรับตัวดี มั่นคงขึ้น มีเงินมีทองใช้จ่ายเพียงพอ และจะได้เก็บเงินกันเยอะขึ้นด้วยครับ การทำงานทำธุรกิจ หรือลงทุนลงแรงไปกับสิ่งใด จะได้ผลตอบแทนกลับมาดี เพราะดวงการเงินอยู่ในจุดที่ดี เริ่มจะเปลี่ยนแปลง พลิกฟื้นไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้น หรือจะเรียกว่าต่อจากนี้จะมีโชคด้านการเงิน หรือมีโชคเรื่องเงินดีขึ้นมาก ด้วยแรงหนุนมาจากดวงโชคลาภที่จะมาช่วยให้ประสบแต่ความโชคดี ได้เงินได้ทองมาอย่างง่ายขึ้น มีโชคเข้าข้างทำอะไรก็เฮงก็ปัง รับตังรับเงินกันตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวครับ เท่านั้นยังไม่พอ ดวงเฮงปังจะส่งผลถึงเดือนถัดไปด้วย เพราะเป็นรอบจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ที่จะเริ่มดีขึ้นไปจนถึงสิ้นปี และจากนั้นก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ ดวงจะเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ ก็บอกเลยนะครับ ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแทบทุกด้านครับ ส่วนใครที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน หาทางออกไม่ได้ มืดแปดด้าน ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง หมดกำลังใจไปซะก่อนนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้านการเงินแก่คุณ ซึ่งก็จะไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ แต่เป็นคนใกล้ตัวคุณนี่เอง ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี และก็เป็นคนมีอายุแก่กว่า ในบางกรณีก็อาจจะเป็นเพศตรงข้ามด้วย ก็ลองมองซ้ายมองขวาสังเกตกันดีๆครับ แล้วคุณจะเจอคนนั้น คนที่จะมาช่วยอุปถัมภ์เรื่องการเงินกับคุณ ช่วยให้ผ่านปัญหาที่ยากลำบากในตอนนี้ไปได้ในที่สุดครับ ก็สรุปว่าดวงการเงินเดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ ที่จะไปสู่จุดที่ดีขึ้น พลิกฟื้น เปลี่ยนแปลงจากจุดตกต่ำกลับกลายเป็นดี ดวงรุ่งขึ้น การเงินเฮงปังแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันให้ดีครับ อีกไม่นานจากนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องดวงโชคลาภที่เข้ามาเสริม ก็ไม่ได้จะมาช่วยให้ได้เงินเยอะขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่จะมาเสริมในความโชคดีด้านอื่นๆด้วย ทั้งเรื่องงาน เรื่องชีวิตครอบครัว ความเป็นอยู่ เรื่องลาภลอย การได้มาอย่างง่ายๆ หรือการเสี่ยงโชคทั้งหลายแหล่ ก็มีผลในทางดี ส่งผลนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ เรื่องต่อมาเรามาดูดวงการงานกันบ้างครับ ในระยะ 1-2 เดือน การงานอาจจะยังไม่ค่อยเป็นดังใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าดวงการงานจะเปลี่ยนแปลงช้ากว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็ยังต้องอาศัยความอดทน อดกลั้นในการทำงานอยู่บ้าง ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนชัดเจนเท่าดวงการเงินครับ แต่ก็ใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้ว อีกไม่นานจากนี้ครับ ระยะนี้ก็ควรอยู่นิ่งๆไปก่อนครับ เน้นประคองตัวตามสถานการณ์ ทำตัวให้เป็นเหมือนไผ่ลู่ลม อ่อนไหวไปตามกระแสลม อย่าไปแข็งขืน ขวางทางใคร ไม่ส่งผลดีแน่นอนครับ แถมเราจะเสียเปรียบเขาซะมากกว่า อย่าไปเผลองัดข้อกับใครเข้าละครับ ก็ให้ทำงาน ทำหน้าที่ที่ทำอยู่ให้ดี อย่าให้ผิดพลาดก็พอครับ ก็ไม่มีใครมาเล่นงานอะไรเราได้ แล้วก็ไม่ควรไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันมากในเรื่องของการทำงานนะครับเคยทำมายังไงก็ให้ทำไปแบบนั้นอย่าเพิ่งพลิกแพลงเดี๋ยวจะยุ่งไปกันใหญ่ อะไรที่เสี่ยงๆก็อย่าไปทำครับ อยู่แบบสงบเสงี่ยมอยู่นิ่งๆเงียบๆไปก่อน พอถึงจังหวะดวงพ้นจุดนี้ไปเมื่อไหร่ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างขึ้นกับเรื่องงานของคุณครับ นั่นจะคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ ก็ให้เตรียมความพร้อมกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับถึงเวลาโอกาสมาจะได้คว้าไว้ทัน ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผลกับคนทำธุรกิจด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่คนทำงานประจำอย่างเดียว ระยะนี้ก็เน้นประคองตัว ไม่เสี่ยงก็ไม่เจ็บตัวครับ และเรื่องที่อยากฝากเตือนอีกสักหน่อยในเดือนนี้ก็คือเรื่องของเครดิตครับเรื่องความน่าเชื่อถือ ถ้าคุณยังมีเครดิตที่ดีอยู่ ก็รักษามันไว้ให้ดีๆนะครับ รักษาไว้ให้นาน ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอาชีพไหน ทั้งทำงานประจำอาชีพอิสระประกอบธุรกิจการค้าถ้าหากขาดความน่าเชื่อถือแล้วหรือเรียกง่ายๆว่าเครดิตเสียเครดิตไม่ดีแล้วล่ะก็ทำอะไรก็ยากแล้วนะครับ ทั้งเครดิตเรื่องเงินความน่าเชื่อถือในการทำงานการค้าการขายก็ต้องรักษาเรื่องเหล่านี้ไว้ให้ดีครับ ที่บอกกันก็เพราะว่าในระยะนี้ต้องระวังครับเพราะดวงมีเกณฑ์จะเสียเครดิตเสียชื่อเสียงถูกดิสเครดิตหมดความน่าเชื่อถือมันมีโอกาสเสี่ยงจะเกิดขึ้นครับ ก็ฝากเตือนกันไว้ทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเพราะถ้ามันเสียไปแล้วจะสร้างใหม่ มันก็ยากแล้วครับ และก็อาจต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับมาใหม่ได้ ก็ฝากเตือนเรื่องนี้ไว้หน่อยครับ เพราะชื่อเสียงคือใบเบิกทางที่จะนำคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆไปพบกับสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นก็รักษามันไว้ให้ดีครับ เปิดดวงปีมะแม ทำนายระหว่างวันที่1ถึง30กันยายน 2568 ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายนเป็นจุดที่ดวงเริ่มจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านด้วยกันครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือจะเรียกว่าดวงกำลังจะหมดเคราะห์กลับมาดวงดีขึ้น เดือนนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ อย่างปัญหาต่างๆเรื่องหนักใจความกังวลความเครียดในสิ่งต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายจบลง มีทางออกด้วยตัวของมันเอง ซึ่งบางครั้งปัญหาเมื่อถึงเวลาของมัน มันก็จะจบลงด้วยตัวมันเองครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมากแค่รอเวลาเท่านั้นมันก็จะจบลงด้วยดีครับ และก็ปัญหาเรื่องหนักใจอื่นๆด้วยที่จะคลี่คลายจบลง มีทางออกทางแก้ไข มีคนมาช่วยให้ปัญหาคลี่คลายลง เดือนนี้จึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะเบาลงครับเหมือนยกภูเขาออกจากอกปลอดโปร่งโล่งใจ สิ่งที่กดดันมานานก็จะจบลง เปลี่ยนไปเป็นสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และข่าวดีอีกเรื่องที่จะนำมาฝากกันก็คือ เดือนนี้จะมีข่าวดีเรื่องงานกับเรื่องเงินครับ เป็น2ด้านหลักๆที่ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกฟื้นดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นรุ่งจากตกต่ำกลายเป็นดีขึ้นอย่างเด่นชัดครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะโชคดีกับ2เรื่องนี้ครับ เรามาดูข่าวดีเรื่องแรกกันก่อนเลยครับคือเรื่องการเงิน เดือนนี้ดาวการเงินอยู่ในจุดที่ส่งผลดีกับดวงชะตาโดยตรงครับ จากที่ก่อนหน้านี้มีการโคจรเคลื่อนที่ไปอยู่ในลักษณะที่ไม่ค่อยจะส่งผลในทางดีเด่นมากเท่าไหร่ครับมีมุมหักเหตลอด บทจะได้เงินก็ไม่ได้ไอ้ที่หวังไว้ก็พลาดคลาดเคลื่อนผิดแผนไม่เป็นตามที่หวัง ดาวการเงินไม่ได้ส่งพลังมาอย่างเต็มที่มันโดนหักเหทิศทาง ทำให้ดวงการเงินไม่ดีเด่นเท่าที่ควรครับ แต่จากจุดนี้เป็นต้นไป ดาวการเงินเคลื่อนมาอยู่ในจุดที่ส่งผลถึงดวงอย่างชัดเจนครับส่งพลังมาอย่างเต็มที่ ก็หมายความว่าการเงินจะกลับมารุ่งอีกครั้งครับ เงินทองจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาอีกรอบหลังจากที่ขาดหายไปช่วงหนึ่ง เดือนนี้จึงเป็นจุดพลิกชะตาด้านการเงินที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับ เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็จะเริ่มทยอยเข้ามาเงินที่หวังไว้มานานจะมีข่าวดีครับจะเป็นจริงกันสักที รายได้จะดีขึ้นมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้นครับ หยิบจับทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง การเงินจากที่เคยติดขัดหาเงินลำบาก รายได้ไม่พอใช้เงินขาดมือ หรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็จะพลิกกลับมาดวงดีขึ้นครับ ระยะนี้เงินทองก็จะเริ่มมีเข้ามาหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ทั้งจากที่มาจากการกระทำของคุณเองจากการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง และมันเกิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นมาอย่างเกินความคาดหมาย และก็มาจากการได้มาอย่างง่ายๆแบบฟลุกๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยออกแรงเยอะ อย่างประเภทลาภลอยเสี่ยงโชคต่างๆเดือนนี้มีให้เห็นอย่างแน่นอนครับ ถ้าพูดถึงทางด้านโชคลาภโชคเรื่องเงินแล้วเดือนนี้ก็รับรองว่าดีเด่นมากทีเดียวครับ ทางด้านโชคลาภโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่ มีสิทธิ์จะเข้ามานับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอดถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ นั่นก็แปลว่าโชคจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวจบ มันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายครั้งครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วย ว่าดวงดีมากดีน้อยแตกต่างกัน ใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้หลายรอบครับ ส่วนใครดวงดีน้อยหน่อยก็อาจจะได้รอบเดียวจบ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยใช่ไหมครับ และอีกด้านที่ดวงจะพลิกฟื้นดวงพ้นเคราะห์และกลับมาดีเด่นไม่แพ้กัน ก็คือทางด้านหนี้สินครับ ใครที่มีหนี้สินเยอะฟังให้ดีนะครับ นับจากจุดนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นปี 68 คุณมีโอกาสจะหมดหนี้หมดสินได้ปลดหนี้ปลดเปลื้องภาระหนักใจให้หมดไป ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งครับ นับว่าเป็นข่าวดีอีกเรื่องครับ ที่จะเกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ซึ่งการปลดหนี้ระยะเวลามันก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ ตามแต่ดวงชะตาของแต่ละคน หรือว่าความหนักเบาของหนี้ที่มีครับ บางคนมีหนี้ไม่มาก ก็มีโอกาสปลดหนี้ได้ภายในไม่กี่เดือนจากนี้ครับ และก็ไม่เกินสิ้นปีนี้ แต่ถ้ามีหนี้ก้อนใหญ่ มีหนี้เยอะ มีหนี้หลายทาง บางทีมันก็อาจต้องใช้เวลานานขึ้นครับ อาจจะข้ามไปถึงต้นปีหน้า อย่างช้าก็หลังสงกรานต์ครับ หนี้สินที่มีเยอะก็จะค่อยๆคลี่คลาย หมดไป ดวงจะมีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้ในเร็ววันนี้ครับ ซึ่งถ้าคุณตั้งใจอยากปลดหนี้จริงๆ ดวงมันก็เปิดทางแล้วครับ เพราะดวงการเงินดีขึ้น ดวงการงานก็เด่นหลายด้าน นี่จึงเป็นโอกาสให้สามารถพ้นจากภาระหนี้สินได้ ขอเพียงให้ตั้งใจทำงานทำกิจการ หาช่องทางทำเงิน สร้างรายได้ ให้คุณลงมือทำก่อน แล้วความช่วยเหลือต่างๆ ก็จะเข้ามาภายหลังครับ ทั้งจากที่มองเห็นและกับสิ่งที่มองไม่เห็น จะมาช่วยให้คุณปลดหนี้ได้สำเร็จครับ ความช่วยเหลือที่มองเห็นได้ ก็จะเป็นความช่วยเหลือจากผู้คน มาจากคนอื่น ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักครับ ส่วนความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจจะเป็นเรื่องของดวง เรื่องของวาสนา การมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนุนนำดลบันดาล เกิดจากบุญกรรมเก่าที่ทำมา เมื่อถึงเวลาถึงยามคับขัน ตกที่นั่งลำบาก บุญเก่าก็จะมาช่วยให้รอดพ้นจากเรื่องเลวร้ายจากสิ่งต่างๆนานา เพราะไอ้เรื่องบุญเก่ามันไปบังคับไม่ได้นะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราถึงจุดอับจนหนทางจริงๆ ไม่งั้นมันก็ยังไม่แสดงผลครับ ต้องให้ดวงมันตกหนักๆ บุญเก่าถึงจะทำงาน เหมือนเขาอยากให้เราสู้ให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ให้ลงมือทำก่อน แล้วถ้าทำอย่างสุดตัว สุดความสามารถแล้ว มันยังไม่ดีขึ้น บุญเก่าที่เราเคยสั่งสมมาในอดีต จะมาช่วยเหลือเราให้ดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าดวงตก เจอวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต ก็พยายามสู้เอาตัวรอดให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ และถ้ามันยังไม่ได้ บุญเก่าก็จะมาช่วยเหลือคุณเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำแต่กรรมดีมาตลอด ไม่เคยคิดเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำร้ายใคร ใจบุญสุนทาน คนประเภทนี้จะรอดก่อนเพื่อนครับ ใครสั่งสมบุญเยอะก็รอดเร็วหน่อย ดวงตกไม่นานก็กลับมาดีขึ้นได้ ส่วนใครไม่ค่อยได้สร้างบุญสร้างกุศล เห็นแก่ตัว ชอบเอาเปรียบคนอื่น เบียดเบียนทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ บุญกุศลก็ไม่ค่อยได้สร้าง ไม่ค่อยได้ทำ จะเอาอะไรมาช่วยได้ครับ ก็ฝากไว้ครับ ให้สั่งสมบุญไว้เยอะๆ เหมือนกับการเก็บเงินนั่นแหละครับ ยิ่งนานวันเข้ามันก็มากขึ้น ซึ่งการสะสมบุญก็ไม่ใช่แค่ไปเข้าวัด ไปใส่บาตรไปถวายสังฆทานอย่างเดียวนะครับ เราสามารถสะสมบุญได้ทุกเวลา อย่างเช่นการทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ มีน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาเปรียบใคร คิดบวก คิดแต่สิ่งดีๆ มองโลกในแง่ดี หรือจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆ และนำไปใช้ได้เลยทันที ก็คือให้คุณถือศีลห้าเป็นประจำนั่นแหละครับ คือการสะสมบุญบารมีที่ดีที่สุด ก็ลองเอาไปปฏิบัติกันดูนะครับ บางทีเราอาจถือครบบ้าง ขาดบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ แต่พยายามถือให้ครบอยู่ตลอด ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้มีบุญบารมี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ แคล้วคลาด ปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวงครับ ต่อมาเรามาดูทางด้านดวงการงานกันบ้างครับ ซึ่งระยะนี้ดวงการงานอาจจะยังต้องเจอปัญหาต่างๆ ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนครับ อะไรหลายอย่างมันยังไม่ลงตัว การงานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร มีปัญหาเข้ามาให้แก้อยู่บ่อยๆ แต่พอหลังกลางเดือนเป็นต้นไป ดวงจะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลง ฟื้นตัวดีขึ้นครับ สิ่งดีๆต่างๆ ข่าวดีที่รอคอย จะเริ่มปรากฏให้เห็น การงาน การทำงานต่างๆ จะราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาครับ มีความสุขในการทำงานมากขึ้น เพื่อนร่วมงานก็ดี จากที่เคยมีปัญหากัน คอยกลั่นแกล้งต่างๆนานา ก็จะหายหน้าหายตา เงียบกันไปหมดครับ ไม่ได้มาหาเรื่องเราอีก เพราะดวงการงานมีพลังเพิ่มขึ้น สามารถขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปได้ รอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายต่างๆ ส่วนคนที่ตกงานกำลังหางานใหม่ หรือว่ารอสัมภาษณ์ว่าจะผ่านไหม ก็เตรียมตัวเฮกันได้เลยครับ กลางเดือนนี้เป็นต้นไป คุณจะได้งานทำสมใจตามที่หวังครับ ส่วนคนทำการค้าประกอบธุรกิจ ดวงก็คล้ายๆกันนะครับ คือช่วงต้นเดือนอาจจะเจอปัญหาวุ่นวายปวดหัวอยู่บ่อยๆ แต่พอกลางเดือนไปก็เตรียมตัวรับทรัพย์ รับเงินเข้ากันรัวๆครับ ช่วงนี้ทำใจให้สบาย แก้ปัญหาไปทีละเรื่อง เดี๋ยวก็จบครับ แล้วสิ่งดีๆ ก็จะมีตามมาเองครับ ระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับ ใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดัน โรคหัวใจ หลอดเลือด หรือว่าโรคเกี่ยวกับตา ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้อาการกำเริบขึ้นบ่อยๆ ไม่ส่งผลดีครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง เพราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอ ทำให้โรคเก่ากำเริบได้ ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับ ทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอ ออกกำลังกายเป็นประจำ ออกแบบเบาๆนะครับ ไม่ต้องหนัก เพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้ อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป จะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับ การออกกำลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับ แค่เดินยืดเส้นยืดสาย เดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับ ก็ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับ ต้องดูแลให้ดี เพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ